อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ระวังเข็มนะ ระวังเข็มนะ ระวังเข็มด้วยเด้อปุ๊กปุย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ชึบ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  อืม เงี้ยวเงี้ยว น้องแอ๊ว ปุ๊กปุย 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 มาตรงนี้ มา ตัวนี้น้องแอลจ้ะ น้องแอล ตัวนี้ชื่อว่าน้องแอลนะจ๊ะ อะไรกระดุมอ่ะ เอาไปเล่นตรงนั้นอ่ะ ตัวนี้น้องแอล น้องแอล <laughs> แล้วก็ตัวนั้นปุ๊กปุย อันนี้จะเป็นเศษผ้าที่แบบว่าตัดออกนะ อันนี้ไม่ได้ใช้ แล้วก็ไม่ใช่ของลูกค้าอันนี้ จะเป็นของแม่เราเองเสื้อสีขาว อันนี้ก็เลยให้แมวเล่นได้นะ <laughs> แต่ถ้าเป็นของคนอื่นเราก็ไม่ให้แมวมาเล่นแบบนี้หรอก ปุ๊กปุย น้องแอล สองตัวนี้หน้าแบบคล้ายกันมากเลยแมวสองตัวเนี้ย ถ้าดูแบบด้านหน้านะ ตอนเล็กๆยิ่งเหมือนกันมากเลย อันนี้โตมาก็เริ่มแบบว่าต่างกันนิดๆอยู่ แววตาสีหน้าก็ต่างกันอยู่เนี่ย ตัวนั้นจะสีขาวเยอะกว่านะ ตัวนั้นอะปุ๊กปุยอะ เล่นกระดุมกันใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นกระดุมที่แบบเราไม่ได้ใช้แล้วแหละ แค่เป็นแบบตัวอย่างเฉยๆ เอาไว้ดูแบบว่าขนาดเล็กใหญ่กระดุมแบนกระดุมกลมอะไรพวกนั้น กระดุมแบบแบนแบบนูนอย่างเงี้ย <laughs> นี่ก็ให้ก็เลยให้แมวเล่นได้ ปุ๊กปุยเอามาเล่นทางนี้กะ ปุ๊กปุย เอามาเล่นใกล้ๆตรงนี้ ไปอะไรในนั้นอะ